ล่าสุด สสก้าวไกลแนะรัฐบาลปูพรมตรวจคนติดเชื้อทั่วประเทศ ควบคู่ประกาศเคอร์ฟิว เมื่อวันที่ สาม เมษายน นายธันวารินทร์สุขะพิสิทธิ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวว่า หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปหลังจากที่มีประกาศใช้พระราชกำหนดหรือพรก.การบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหลายจังหวัด ตั้งด่านตรวจคนเดินทางระหว่างจังหวัด บางจังหวัดประกาศล็อกดาวน์ ห้ามคนเข้าออกพื้นที่ และล่าสุดได้มีการประกาศเคอร์ฟิวช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่ นายธันวารินทร์กล่าวต่อว่า สิ่งที่เรายังไม่เห็นก็คือการตรวจหาผู้ติดเชื้อในเชิงรุก จนถึงวันนี้หลายคนคงคุ้นเคยกับคำว่า พี ยู ไอ คำนี้ย่อมาจาก Patient Under Investigation โดยตั้งแต่เริ่มมีอาการแพร่ระบาดถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ไทยมี พี ยู ไอ ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสาม ราย ค่าเฉลี่ยการตรวจ พี ยู ไอ ใหม่ตกวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ราย ตรวจพบเชื้อเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย หรือราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเรามีสัดส่วนการตรวจหาเชื้อ สามร้อยยี่สิบสอง รายต่อประชากรล้านคน ในขณะที่เกาหลีใต้ที่เป็นต้นแบบของการตรวจหาผู้ติดเชื้อแบบปูพรมตรวจหาเชื้อ ห้าพันสองร้อย ราย ต่อประชากรล้านคน ปัญหาคอขวดในการตรวจหนีไม่พ้นการต้องเพิ่มศักยภาพในการตรวจ จัดหาน้ำยาและเครื่องตรวจที่เพียงพอกระจายไปยังจังหวัดต่างๆ ที่เริ่มมีการระบาดหนัก เพราะทุกวันนี้จังหวัดที่ยังไม่มีเครื่อง และยังจะต้องส่งตัวอย่างเข้ามาในกรุงเทพ ทำให้เสียเวลา ไปกับการขนส่งและระบบโลจิสติกส์ นอกจากนี้ในสัปดาห์ที่แล้ว องค์กรอนามัยโลกได้ออกมาให้ความเห็นว่าการล็อกดาวน์จะไม่มีประโยชน์ หากไม่มีการตรวจหาผู้ติดเชื้อให้ได้มากที่สุด นายธันวรินทร์กล่าวต่อว่าสำหรับในกรณีของประเทศไทย ถึงแม้มาตรการล็อกดาวน์จะยังไม่มีเข้มข้นเท่าประเทศอื่น แต่ถ้าไม่มีปูพรมตรวจ ก็ไม่สามารถแยกผู้ป่วยเพื่อให้เข้าถึงการรักษาและหาทางป้องกันได้ ต่อให้สถานการณ์ดีขึ้น เลิกมาตรการรักษาระยะห่าง ปัญหาเดิมก็จะวนลูปกลับมาอีก สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญอยู่ที่ตอนนี้คือ ความพยายามของรัฐบาลที่จะปกปิดความจริง เกี่ยวกับสถานการณ์การขาดแคลนของอุปกรณ์ทางการแพทย์ ทั้งน้ำยาตรวจ เครื่องตรวจ ชุด พี พี อี หน้ากากอนามัย และเฟสชิลด์ บุคลากรทางการแพทย์ออกมาพูดถึงความเดือดร้อนความขาดแคลน โพสต์รูปใส่ชุดกันฝนแทนชุด พี พี อี ใส่ถุงพลาสติกแทนรองเท้ากันเชื้อ ทำเฟซชิลด์ใส่กันเอง จนมีเจ้าหน้าที่ติดเชื้อ ซึ่งก็ส่งผลให้ต้องไปกักตัว จนต้องปิดโรงพยาบาล ถือว่าเป็นการลดกำลังการรักษาไปอีก เมื่อความจริงต่างๆปรากฏ ก็มีคำสั่งมาจัดการปิดปากไม่ให้พูดความจริง ซึ่งประชาชนก็ต้องระดมกันทำอุปกรณ์ต่างๆ ส่งไปช่วยเหลือตามโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ ดังนั้นถ้าประกาศเคอร์ฟิว แต่ไม่มีการปูพรมตรวจให้ทั่วถึง และไม่จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้เพียงพอ ก็ไม่สามารถล็อกดาวน์เชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างแน่นอน นายธันวรินทร์กล่าวปิยบุตรส่งกำลังใจให้รังสิมันต์โรมถูกฟ้องปิดปากกรณีอภิปรายไม่ไว้วางใจ เปิดโปงป่ารอยต่อ เครือข่ายประวิตร นายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตสสพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า วันนี้รังสิมันต์โรมเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา ฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ซึ่งมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ จากการที่รังสิมันต์ได้ทำหน้าที่สสอย่างเต็มที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังเกิดปัญหาการบริหารจัดการเวลาการอภิปราย จนทำให้สสอดีตพรรคอนาคตใหม่ที่เพิ่งถูกยุบพรรคไปไม่กี่วันในขณะนั้นไม่เหลือเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคนที่เหลืออยู่เลย อดีตสสพรรคอนาคตใหม่จึงย้ายสถานที่มาอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาต่อที่บริเวณจุดแถลงข่าว โดยรังสิมันต์โรมได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เปิดเผยเครือข่ายประวิตรป่ารอยต่อว่าคือการก่อเกี่ยวกันของกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ทั้งกลุ่มที่ถืออำนาจรัฐและกลุ่มที่ถืออำนาจทุน การร่วมกิจกรรมของมูลนิธิป่ารอยต่อเสมือนเป็นตั๋วสำหรับการเข้าไปสู่ประวิตรคลับ การอภิปรายของรังสิมันต์คือการทำหน้าที่ของสสเพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐมนตรีด้วยความมุ่งมั่นที่จะพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นหลักสำคัญของระบบรัฐสภา นอกจากนี้การอภิปรายของรังสิมันต์ถือเป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงออก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตย จึงเห็นได้ชัดว่า การฟ้องหมิ่นประมาทของมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ต่อรังสิมันต์ในครั้งนี้ถือเป็นการฟ้องปิดปาก เพื่อเพิ่มภาระการต่อสู้คดีให้กับผู้วิพากษ์วิจารณ์ เพื่อมุ่งให้หยุดการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ผมรู้จักรังสิมันต์มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยเขาเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และผมยังเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่นั่น เห็นเขามาตั้งแต่เป็นนักศึกษา เป็นนักกิจกรรมต่อต้านรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รณรงค์เรื่องประชาธิปไตย และสิทธิมนุษยชน จนต้องเข้าคุก และมีคดีติดตัวหลายคดี จนวันนี้ได้รับเลือกตั้งจากประชาชน ให้เป็นผู้แทนของพวกเขา ไม่ว่ารังสิมันต์จะเปลี่ยนบทบาทสถานะอย่างไร แต่ความตั้งใจ มุ่งมั่น และความกล้าหาญของเขาในการเผชิญหน้ากับความอยุติธรรม ยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นของร้อนที่สุดในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา กว่าจะได้ยืนยันว่ามีชื่อพลเอกประวิตรอยู่ในกลุ่มรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายด้วย เราต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ระหว่างทางก็เจอการกดดันจากหลายทิศทาง และด้วยอำนาจอิทธิพลของพลเอกประวิตร สสคนไหนที่จะอภิปราย ก็คงต้องรับภาระหนักอย่างแน่นอน ผมถามรังสิมันต์ว่าพร้อมรับความเสี่ยงไหม เขายืนยันหนักแน่นว่าพร้อม ผมเห็นเขาทำงาน เตรียมข้อมูล ซ้อมอภิปรายอย่างหนัก ก็อยากเห็นเขาแสดงบทบาท ผู้แทนราษฎร อภิปรายกล่องดวงใจของระบอบคสช.เพื่อประโยชน์ของประชาชน ให้ประชาชนได้เห็นว่าระบอบคสช.นี้ดำรงอยู่ได้ด้วยอะไร จนมาถึงวันสุดท้าย เขากลับไม่มีโอกาส อภิปราย แม้กระทั่งขอชี้แจงเหตุผล ขอเวลา ประธานในที่ประชุมก็ยังไม่ให้โอกาส อาจมีใครหลายคนกระหยิ่มยิ้มย่องดีใจว่าทำภารกิจสำเร็จ เซฟกล่องดวงใจของระบอบคสช.ได้ แต่ความดีใจโล่งใจนั้นแลกมากับการที่ประชาชนไม่ได้โอกาสฟังอภิปรายเปิดเผยเครือข่ายพลเอกประวิตร ดังนั้นเพื่อไม่ให้ประชาชนเสียโอกาสนี้ และเพื่อมิให้ผู้ที่สมรู้ร่วมคิดในโครงการเซฟประวิตรจากการถูกอภิปรายทำสำเร็จ รังสิมันต์จึงเอาตนเองเข้าเสี่ยง อภิปรายนอกสภาที่จุดแถลงข่าว ใครที่ติดตามการเมืองไทยคงทราบว่า การอภิปรายนอกสภา ผู้อภิปรายเสี่ยงที่จะถูกฟ้องมากกว่า เพราะไม่มีเอกสิทธิ์ความคุ้มกันได้มากเท่ากับการอภิปรายในสภา แต่รังสิมันต์ยืนยันกับผมว่าเขาพร้อม เขาบอกว่าหลังจากเขาออกมาต่อต้านเผด็จการคอสช.จนเข้าคุกมาหลายครั้ง มีหลายคดีติดตัว นั่นทำให้เขาผ่านพ้นความกลัวมาหมดแล้ว สื่อมวลชนหลายสำนัก ปฏิบัติหน้าที่ของสื่อที่ดี ถ่ายทอดไลฟ์ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก จนจบ ประชาชนเข้ามาดูจำนวนมากและยังมีสื่อที่กล้าหาญเชิญรังสิมันต์ไปสัมภาษณ์ต่อในรายการ เป็นไปดังคาด รังสิมันต์ถูกร้องทุกข์กล่าวโทษในความผิดฐานหมิ่นประมาท ประเทศนี้ใครอยากที่จะมีอำนาจ ครองอำนาจใช้อำนาจแต่ไม่อยากถูกวิจารณ์ ไม่อยากถูกตรวจสอบก็มักเอากฎหมายหมิ่นประมาทมาเป็นอาวุธปักหลังคนอื่น ผมขอให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ร่วมกันให้กำลังใจ สนับสนุนรังสิมันต์โรมผู้แทนราษฎรที่ปฏิบัติหน้าที่ผู้แทนของพวกท่านได้อย่างกล้าหาญ